ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลง สังคมที่เข้มแข็งต้องเริ่มต้นที่รากฐานอันมั่นคง นั่นคือคุณธรรม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในองค์กรที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์ และเป็นแบบอย่างด้านคุณธรรมอย่างแท้จริง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุรินทร์ได้ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งคุณธรรมอย่างเป็นระบบ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น เรายึดมั่นตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2566 2570 โดยเริ่มต้นจากการประเมินตนเองอย่างเข้มข้น ผ่านเกณฑ์การประเมิน 9 ขั้นตอน อันเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกมิติขององค์กร จากจุดเริ่มต้นสู่การวิเคราะห์จุดแข็ง จุดที่ต้องพัฒนาและการวางแผนที่ชัดเจน ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนงานด้านคุณธรรมได้อย่างมีทิศทาง และเกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากปราศจากผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และหัวใจแห่งคุณธรรม ท่านผู้อำนวยการพิเชษฐ์ ดียิ่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุรินทร์ คือผู้ที่เปรียบเสมือนหัวเรือใหญ่ ท่านได้นำนโยบายและแนวปฏิบัติของหน่วยงานมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของศูนย์ ด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง และเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติตน ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้เน้นย้ำถึงการสร้างค่านิยมร่วมกันภายในองค์กร การส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และนำหลักคุณธรรมมาใช้ในการตัดสินใจ การจัดการเรียนเรียนรู้ของบุคลากรครู และการปฏิบัติงานในทุกขั้นตอน สิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ศูนย์สามารถก้าวสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมได้อย่างยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุรินทร์ได้ดำเนินกิจกรรมที่สะท้อนถึงคุณธรรม และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น โครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ดีเด่น ซึ่งได้รับอวอร์ดยอดเยี่ยมในปีงบประมาณ 2567 โครงการนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้เข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่ แต่ยังปลูกฝังคุณธรรมเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการแบ่งปันความรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ในปีการศึกษา 2567 ซึ่งเน้นการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และภูมิคุ้มกันให้แก่ผู้เรียนและบุคลากร ให้เติบโตเป็นคนดี มีคุณภาพ และห่างไกลจากอบายมุขทั้งปวง และที่สำคัญคือการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ซึ่งเน้นการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และภูมิคุ้มกันให้นักศึกษา บุคลากรครู ประชาชน สะท้อนการมีคุณธรรมระดับองค์กร บุคคล